ทุกคนค่ะวันนี้จะมาทาตัวเทเซรั่มให้ดูนะคะ ก่อนที่เราจะไปตัวจริงพฤษภานี้นะคะทุกคน นี่เลยทาทุกวันนะคะ
ใช่แล้ว
ใสมากหน้าเงามากเธอ ดู อันนี้คือไม่นับรวมสิวฮอร์โมนสิวเมนอันนี้คือสิวเมน แต่แป๊บเดียวน้องหายนะทุกคน พวกสิวฮอร์โมนสิวเมนแป๊บเดียวหายดูหน้าหนูดิ ป๊าบโอ้ใส่ไม่ไหวนะคะตอนนี้ พวกสิวผดสิวอะไรอย่างนี้คือหายหมด ดีมาก รอเซตตัวเดี๋ยวมาทากันแดดให้ดู หลังจากเซรั่มเซตตัวแล้วนะคะ ก็ต่อด้วยกันแดด
ต่อด้วยกัน
นี่
นะครับ
หนูจะทาเยอะมากเลย เพราะว่าหนูชอบทากันแดดมาก แล้วกันแดดที่ผลิตมาทุกคนคือดีมาก เดี๋ยวจะทาหนึ่งข้างให้ดูก่อนก็ได้นะ ความใสความเงานะคะ ตัวนี้ไม่ได้ผสมรองพื้นนะ เพราะฉะนั้นทาได้ทุกสีผิวนะคะ นี่ความฉ่ำวาวของน้องก็คือเคลือบหน้าให้เงาขึ้นมาหนึ่งระดับแล้วก็ซึมไวมาก อุ๊ยแอบทาเยอะ แต่ไม่เป็นไร แป๊บเดียวซึม แป๊บเดียวซึมนี่คือไม่ได้ตัดต่อนะ ทาแต่หน้าก่อนแล้วกัน นี่คือไม่ได้ตัดต่อนะเธอ ดูไปพร้อมๆกันเดี๋ยวซูมให้ดู ว้าว นี่ ผู้ชายก็ทาได้ไม่วอกไม่เทาแน่นอนเข้าได้กับทุกสภาพผิว ผิวแพ้ง่ายใช้ได้นะคะ กันแดด SPF 50 PA บวกบวกบวก นี่ ดูดิ อาจจะไม่ได้แบบใสมาก อาจไม่ใช่ไม่ใสมากสิ อาจจะไม่ได้ดูแบบแตกต่างมากเพราะเราไม่ได้ใส่รองพื้น มันเป็นกันแดดแบบกันแดดกันแดด แต่ว่าก็มีผสมเบสนิดหน่อยนะคะ เพื่อให้สีผิวปรับขึ้นมา1ระดับเบาๆ แต่เข้าแบบ เกลี่ยง่ายนะคะ ผิวแพ้ง่ายใช้ได้คนท้องใช้ได้นะคะ ทุกคนค่ะ จัดเลย รอเลยพฤษภาคมนี้ของแถมเพียบ นะ สวยงามมาก รอตำกันนะจ๊ะ รอตำกันได้ เนียนไม่ไหว